กลับมาเจออีกหนึ่งครั้งนะครับนะสำหรับคลิปวิดีโอติว TPAT3 โดยพี่ซูนคนเดิมนะครับวันนี้ครับพี่เอาในข้อสอบ TPAT3 ใน part ที่มีชื่อว่าความถนัดด้านมิติสัมพันธ์ในลูกมาทำให้ดูกันโจทย์ข้อนี้ของเรานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพคลี่นะครับนะถามว่าตอนนี้ครับใน choice 4 choice ของเราในลูกมันมีภาพคลี่นะครับนะ อันไหนครับที่ไม่ตรงกับลูกบาศก์ที่กำหนดให้โอเคไหมลูกได้ไหมครับถามว่าตอนนี้ลูกบาศก์ไหนนะครับมีภาพคลี่เป็นไงลูก ไม่ตรงกับรูปที่กำหนดให้เนาะภาพคลี่ที่ให้มาคือรูปนี้ได้ไหมครับโอเคไหมฮะตอนนี้ถามว่าลูกไหนเรา1 2 3 4ที่มันไม่ตรงกับตรงนี้โอเคไหมครับกวาดตามองดีๆกวาดตามองดีๆนะครับใครที่อยากลองทำก่อนครับหนูสามารถจะเช็ค choice 1 2 3 4ได้เลยนะครับนะถ้าเกิดทำเรียบร้อยแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเริ่มนะครับ1 2 3ไปครับ ข้อนี้ของเราครับเราต้องมองให้ออกก่อนนะครับว่าถ้าพี่เอาตัวนี้ไว้ด้านหน้าลูกหนูเชื่อว่าตอนนี้ไอตัวสี่เหลี่ยมอยู่ด้านบนได้จริงป่ะแต่ด้านขวาต้องเป็นอะไรครับต้องเป็น4จุดลูกได้ไหมครับอันเนี้ยอย่างเงี้ยเป็นแบบนี้ได้โอเคไหม